สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้เราจะมาพยากรณ์ในรูปแบบ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อ คนที่เราแอบชอบเขาคิดยังไง มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 กองกันนะคะ กองที่ 1 2 3 และ 4 สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะทำใจให้นิ่งๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมารับฟังการพยากรณ์กันทำใจให้นิ่งๆทำจิตให้ว่างๆนะคะ แล้วนึกถึงหน้าคนที่เราแอบชอบเสร็จแล้วก็อธิษฐานนะคะ นึกถึงหน้าเขาแล้วอธิษฐานว่าคนที่เราแอบชอบเขาคิดอย่างไรกับเรา แล้วมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 กอง เมื่ออธิษฐานแล้วลืมตาขึ้นมา คุณจะเห็นไพ่กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 และกองที่ 4 กองใดดึงดูดใจคุณมากที่สุดให้เลือกกองนั้นนะคะ แล้วมาฟังคำพยากรณ์กันค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กองที่ 1 เขาบอกว่าไพ่บอกว่า ห่างไกลใจจางนะคะ อีกใบหนึ่งคือ ใจอ่อน อีกใบหนึ่งคือบุพเพสันนิวาสเขาหมายถึงว่าสำหรับใครที่คนที่แอบชอบอยู่ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดกันนักนะคะ หรือว่ามีเรื่องเดินทางหรือมีเรื่องที่ของการที่ว่าอยู่ไกลกันนะคะ แต่ว่าเวลาเจอกันเรารู้สึกว่าเราชอบคนนี้เราปิ๊งปังคนนี้ แต่ไม่ค่อยได้อยู่ร่วมกัน ใกล้ชิดกัน ดังนั้นเขาบอกว่าห่างไกลใจจาง มันก็จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กันเกิดขึ้น ด้วยการที่เรียกว่ามีการทักไปพูดคุยกันฉันเพื่อนก่อนนะคะ เพราะเราในที่นี้หมายถึงว่าเราแอบชอบเขาอยู่ เราจะต้องพยายามที่จะอย่าขาดความติดต่อ อย่าขาดการติดต่อ อย่าขาดความสัมพันธ์กัน ต้องมีปฏิสัมพันธ์มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะแล้วก็เขาจะใจอ่อนไปเองนะคะ เขาจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เวลาที่เขามีปัญหาหรือเวลาที่เขามีอะไรเนี่ย เขาจะมีคุณอยู่ตลอดเวลาเลย เขาก็จะรู้สึกใจอ่อนกับคุณแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะกลายเป็นบุพเพสันนิวาสเกิดขึ้นได้มันจะเป็นอะไรที่โชคดีสำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1 ในช่วงเดือนแห่งความรักนี้เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1 เองเนี่ย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะสำหรับการที่เรียกว่าเราแอบรักแอบชอบเขาอยู่ ทีนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่ 2 มาดูกันนะคะ กองที่ 2 ก็บอกว่ารักลวงไปต่อไม่ไหวแล้วก็ปอกลอก สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 2 เขาบอกว่าคนที่คุณแอบชอบเนี่ยเขาไม่ได้จริงจังนะคะเขาอาจที่จะเป็นคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์หรืออีกในหนึ่งเขาอาจจะถูกคนที่ถูกหลอกมานะคะเขาอาจจะมีความปัญหาเรื่องความรัก มีความรักทีไรโดนหลอกไม่จริงใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็กลัวว่าคนที่คุณแอบชอบเขาอาจจะคิดอยู่ว่าเขาความรักที่คุณให้หรือคุณสนใจเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความจริงนะคะ หรือบางทีคุณก็มีความรู้สึกว่าเขาเจ้าชู้เหลือเกินไปต่อไม่ไหวแล้วแหละนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะยุติความสัมพันธ์ลงได้เพราะว่าทุกครั้งที่เจอกัน มันเป็นการที่เรียกว่าเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นการแอบรักแอบชอบแต่ การแสดงออกเนี่ยมันบ่งบอกให้รู้ถึงการที่เรียกว่า ไม่ได้จริงใจนะไม่ได้มีความเขาเรียกว่าไม่มีการถามสารทุกข์สุขดิบไม่มีการแสดงความเป็นห่วงเป็นใยแต่ทุกครั้งที่เจอจะมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาจะมีเรื่องที่ต้องไหว้วานขอความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นสำหรับกองที่2ใครที่เลือกกองที่2ถือว่าไม่โอเคนะสำหรับคนที่แอบชอบใน คนนี้นะคะทีนี้เรามาดูว่าผู้ที่เลือกกองที่3ล่ะไพ่จะบอกว่าอะไรไพ่ Key of Love จะบอกว่า ผู้ที่เลือกกองที่3เล่ห์เสน่หา ล่มโพล่มไทรแล้วก็แอบรัก เขาบอกว่า เป็นการรักแบบยังไงลุ่มหลงมัวเมาเลยทีเดียวนะคะตามติดเขาอยู่ตลอดเวลาเป็นการลุ่มหลงมัวเมานะคะเล่ห์เสน่หาในที่นี้คำว่าล่มโพล่มไทรเขาอาจที่จะเป็นคนดีในสายตาของคุณนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าประหนึ่งว่าคนที่คุณแอบชอบอยู่เนี่ยเขาน่าจะมีอายุที่มากกว่านะคะมีอายุที่มากกว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เหนือกว่าคุณแล้วก็เป็นคนที่ดูมีความอบอุ่นสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้แต่ในที่นี้มันยังไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้มันยังต้องแอบรักแอบชอบกันต่อไปสำหรับผู้ที่เลือกกองที่3ถือว่าไพ่ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะคะไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่ว่ายังเปิดเผยไม่ได้ยังแสดงออกมากไม่ได้ทีนี้เรามาดูว่าผู้ที่เลือกกองที่4กันบ้างล่ะจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่4เขาบอกว่า เติมเต็มนะคะแล้วก็วิวาพาฝันแล้วก็ธรรมะสำหรับคนที่คุณแอบชอบนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณเขาคิดว่า คุณมาเติมเต็มหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเนี่ยที่เราไปแอบรักแอบชอบเขาเนี่ยหมายถึงต้องการที่จะให้มาเติมเต็ม ในเรื่องความรักในส่วนที่คุณขาดเขาอาจจะเป็นคนที่ขาดความรักก็ได้หรือต้องการให้คุณไปเติมเต็มให้เขาหรือตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขาดความรักมีความรู้สึกว่าฉันยังได้รับความรักน้อยเกินไปฉันอยากจะมีใครสักคนหนึ่งก็เลยต้องการที่จะให้เขามาเติมเต็มคำว่าวิวาพาฝันหมายถึงการที่เรียกว่าต้องการพัฒนาความสัมพันธ์อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อยากที่จะลงเอยแล้วยิ่งเดือนนี้ที่เดือนที่เข้ามาดูคือเดือนอะไรเดือนแห่งความรักอยากจะมีความรักดีๆเข้ามาทีนี้ธรรมะในที่นี้คุณแลดูเขายังดูนิ่งๆอ่ะ ยังดูนิ่งๆยังไม่ดูเคลื่อนไหวอะไรเลยแต่ถ้าเอาตามความเป็นจริงธรรมะทางธรรมในที่นี้นะคะต้องบอกว่าทางธรรมในที่นี้หมายถึงว่าคนนี้ถ้าเราสามารถเข้าไปอยู่ในใจของเขาได้บอกได้เลยว่าเขาจะซื่อสัตย์นะเขารักเดียวใจเดียวนะเขาไม่นอกลู่นอกทางไม่นอกใจเราง่ายๆแต่กว่าเราจะเข้าไปถึงเขาได้มันต้องใช้ความพยายามสูงพอสมควรเพราะเขาเป็นคนไม่แสดงออก แสดงอย่างเดียวคือนิ่งๆเฉยๆจนบางทีทำให้เรารู้สึกขาดความมั่นใจเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เลือกกองที่4ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีก็จัดว่าเป็นสิ่งที่ดีงามอยู่เลยทีเดียวแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจที่จะดูนิ่งดูไม่แสดงออกต่อให้เขาชอบเราเขาก็เฉยนะทีนี้มาดามจะมาสรุปในแต่ละหัวข้อใครที่ดูแล้วจบข้อ1ไปแล้วออกไปเลยก็จะไม่ได้ดูข้อสรุปนะ แต่ถ้าดูทุกข้อก็จะเจอข้อสรุปอ่ะมาดามจะมาตัดบทด้วยการสรุปตอนท้ายทีละข้อสำหรับผู้ที่เลือกกองที่1กองที่1ถือว่าดีนะจบลงด้วยคำว่าบุพเพสันนิวาสนี่เรามาดูว่าอ่ะแล้วเราจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้เลยไหมเขาบอกว่านี่ไงเหมือนฟ้าหลังฝนเลยที่ผ่านมาในที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับผู้ที่เลือกกองที่1เขาบอกว่าพยายามอยู่นะใช้ความพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็มันถึงจะประสบความสำเร็จเสมือนบุพเพสันนิวาสเราโคจรมาเจอกันแล้วเหมือนฟ้าหลังฝนทุกอย่างอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้น คำว่าไม่ใช่ขออภัยค่ะฟ้าหลังฝนใช่ เหมือนฟ้าหลังฝนทุกอย่างอะไรก็จะดีขึ้นคำว่าฟ้าหลังฝนเราเห็นไหมมันจะแลดูสดใสดังนั้นสำหรับผู้ที่เลือกกองที่1ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ถามว่าวันวาเลนไทน์นี้เราจะมีโอกาสไหมนะคะมันน่าที่จะมีโอกาสแต่ทีนี้มาดูสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2ล่ะบทสรุปของเขาจะเป็นยังไงในเมื่อความรักไม่โอเคเลยสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2เขาบอกว่าก้อนหินคำว่าก้อนหินในที่นี้มันคือการนิ่งการไม่รับรู้ไม่รู้ร้อนรู้หนาวรู้เย็นอะไรทั้งสิ้นฉันจะดูแข็งทื่อไปซะหมดทุกอย่างดังนั้น สิ่งที่กองไพ่จะบอกและสรุปให้สำหรับผู้ที่เลือกกองที่2คนที่คุณแอบรักแอบชอบเขาทำตัวเหมือนเป็นก้อนหินสำหรับคุณเลยไม่ยินดียินร้ายใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าคุณจะทำดีกับเขาแค่ไหนเขาก็จะรู้สึกเหมือนคือความว่างเปล่า เหมือนไม่มีความรู้สึกเราก้อนหินเนี่ยเราเอามือเราหรือเอาไม้ไปตีเขาเจ็บไหมเขาไม่เจ็บเผลอๆถ้าเราใช้มือตีมือเราต่างหากที่จะเป็นฝ่ายเจ็บดังนั้นใครที่เลือกกองที่2แม้กระทั่งไพ่ใบสรุปยังรู้เลยนะคะว่า เขาไม่ได้ยินดียินร้ายกับความรักที่คุณให้เขา ต้องการแค่เพียง ผลประโยชน์ในตัวคุณเท่านั้นทีนี้มาดูว่าสำหรับผู้ที่เลือกกองที่3ผู้ที่เลือกกองที่3เมื่อกี้ก็ขึ้นมาดีอยู่นะแต่ยังไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะแล้วมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงน้ำผึ้งและยาขมหรือยาพิษน้ำผึ้งและยาพิษมันก็เลยกลายเป็นว่าสำหรับผู้ที่เลือกกองที่3ถึงแม้จะไม่ยินดียินร้ายนะคะก็เราก็ยังต้องแอบชอบต่อไปแอบชอบแบบนี้แบบเหมือนน้ำผึ้งอะเวลาเจอเขาเราก็จะรู้สึกเรามีความสุขเมื่อไหร่ที่เราได้พูดคุยกับเขาเราก็จะรู้สึกว่าอู้เก็บเอาไปฝันหวานเลยทีเดียวแต่มันก็เหมือนน้ำผึ้งเหมือนยาพิษเวลาที่มีใครมาคุยกับเขาเราก็รู้สึกเจ็บปวดและเราก็ยังไม่สามารถแสดงออกได้เพราะยังไม่กล้านะคะกลัวว่าถ้าเราไปแสดงออกชัดเจนเกินไปอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ได้แสดงออกอะไรเลยคุณก็จะกลัวว่าคุณจะเสียเขาไป ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าน้ำผึ้งและยาพิษมันเป็นทั้งอะไรที่หอมหวานแล้วมันก็เป็นอะไรทั้งที่มันสามารถที่จะทิ่มแทงจิตใจเราให้เรารู้สึกเจ็บช้ำได้ ในเวลาเดียวกันได้ด้วยเช่นกันนะคะทีนี้มาดูสำหรับใบสรุปผู้ที่เลือกกองที่4กันบ้างสำหรับผู้ที่เลือกกองที่4ในที่นี้มันเป็นเครื่องหมาย infinity นะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าผู้ที่เลือกกองที่4เนี่ยเราต้องการความรักที่จะมาเติมเต็มเราต้องการพัฒนาความสัมพันธ์เราต้องการที่จะแบบว่าให้เขาเนี่ยขอแต่งงานกับเรานะคะแต่ดูเขาจะเฉยๆนิ่งๆไม่แสดงออกไม่ยินดียินร้ายอะไรทั้งสิ้นแต่เขาก็ดูว่าเขาก็ไม่ไปสนใจคนอื่นนะคะเพราะว่าทางธรรมในที่นี้คือถ้าเขาสนใจเราเขาจะไม่ไปสนใจคนอื่นแต่ถ้าเขาสนใจคนอื่นบอกได้เลยเขาจะแสดงให้คุณรู้ทันทีว่าเขาไม่ได้สนใจคุณนะ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าไพ่เลยบอกว่าเครื่องหมาย infinity มันหมายถึงการที่เรียกว่าคุณพยายามต่อไปนะคะพยายามต่อไปเรื่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็ใจอ่อนเองนะคะไพ่สรุปให้หมดแล้วนะคะสำหรับทุกๆกองก็ถือว่า สำหรับใครที่เลือกกองไหนก็ขอให้มีความสุขกับกองนั้นปรับปรุงตัวปรับใช้นะคะอะไรที่ไม่ดีใครที่เข้าไปเลือกกองที่มันไม่ดีกองที่เป็นคำตอบออกมาแล้วรู้แล้วคำตอบว่ามันเป็นแบบนี้แล้วในตามความเป็นจริงของชีวิตคุณมันเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมถ้ามันเป็นอย่างนั้นอยู่คุณถอยออกมาดีกว่าเปิดโอกาสเปิดเวลาให้กับคนอื่นบ้างอย่าเอาโอกาสอย่าเอาเวลาของเราไปทิ้งไว้กับคนที่เขาไม่ได้จริงจังกับเราแล้วที่สำคัญถ้าเขารักเราแค่เพียงผลประโยชน์ที่ขอความช่วยเหลือเราให้เราช่วยเหลือเขาตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้หรือบางทีไม่ได้ช่วยเหลือเป็นเรื่องการเงินนะแต่การช่วยเหลือในอีกทางหนึ่งก็คือทำไอ้นั่นให้หน่อยทำไอ้นี่ให้หน่อยทำไอ้นู่นให้หน่อยถ้าเราทำดีถูกใจก็เสมอตัวถ้าเราทำอะไรไปที่ไม่ดีไม่ถูกใจเขาเขาก็จะบ่นจะด่าจะว่าเราได้โดยที่บางทีเอ๊ะตกลงฉันเป็นอะไรเนี่ยเป็นทาสคุณหรือไงเพราะฉะนั้นอะไรที่รู้สึกว่ามันอึดอัดใจมากเกินไปนั่นมันไม่ใช่ความรักนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมีความสุขในเดือนแห่งความรักนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ